Live ขายของโดนภาษีย้อนหลัง สิบสอง ล้าน มันเป็นไปได้จริงเหรอ คิดมายังไง คิดแบบไหน และมันเป็นประเด็นอะไรที่เราต้องรู้บ้าง พรี่หนอมชวนมาถอดรหัสและวิเคราะห์กันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการภาษีออนไลน์ตอบคำถามและใช้กิจการภาษีเจอกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันอาทิตย์ สองทุ่มทาง ไลน์ แอท TAXBugnoms ครับสำหรับคลิปนี้ครับเราจะมาพูดคุยในประเด็นที่ร้อนแรงกันอยู่ช่วงหนึ่งเลย และคิดว่าเป็นประเด็นที่ทำให้แม่ค้าพ่อค้าออนไลน์หลายคนเนี่ยรู้สึกหนาวหนาวร้อนร้อนๆแถมยังสะดุ้งหน่อยๆด้วย เพราะว่ามันคือการโดนภาษีย้อนหลังถึง สิบสอง ล้านครับเกิดขึ้นจากอะไรและมันคำนวณตัวเลขแบบนี้มาจากไหน เราเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ได้บ้าง ถ้าพร้อมแล้วครับฝากกดติดตาม TAXBugnoms และเพิ่มพรี่หนอมเป็นเพื่อนใน ไลน์ แล้วไปฟังกันต่อเลยครับ อันดับแรกเล่าเรื่องแบบนี้ก่อนนะครับ เรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นเป็นเรื่องของคุณจันทกรนะครับหรือว่าคุณแม่น้องแมงปอนะครับที่มีการไลฟ์ขายของเพื่อหาเงินดูแลลูกสาวนะครับก่อนจะพบว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นก็คือคุณแม่น้องแมงปอเนี่ยโดนสรรพากรเรียกเก็บภาษีย้อนหลังมากกว่า ห้า ปีจำนวนเงินกว่า แปด หลักนะครับตัวเลขที่เห็นมาคร่าวๆน่าจะเป็น สิบสอง ล้าน และต้องจ่ายทั้งหมดเลย หลายคนเนี่ยได้ยินแบบนี้รู้สึกว่าโอ้โหมันเยอะมากแล้วมันมีประเด็นมาก นอกจากนั้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาทำงานทำอาชีพนี่แค่ไม่ได้จ่ายภาษีทำไมมันถึงโดนย้อนหลังเยอะแยะแบบนี้ด้วย เดี๋ยวเราค่อยๆ มาไล่เรียงกันทีละประเด็นครับเริ่มจากประเด็นแรกกันก่อนเลย นั่นคือหน้าที่ในการเสียภาษีครับต้องบอกว่าหน้าที่นะครับในการเสียภาษีเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของคนทุกคนที่มีรายได้ครับแล้วก็เป็นไปตามเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดครับดังนั้นถ้ารายได้ของเราที่ได้รับไม่ได้รับยกเว้นภาษีเนี่ยมันก็แปลว่าเรามีหน้าที่ต้องเสียภาษีให้ถูกต้องครับซึ่งการจะเสียภาษีที่ถูกต้องได้เนี่ยก็ต้องคำนวณภาษีเป็นแล้วก็เข้าใจว่ามันมีประเด็นภาษีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเราบ้างครับซึ่งจากข่าวนะครับเราจะเห็นว่าตัวคุณแม่น้องแมงปอเองเนี่ยก็มีการพูดว่ายอมรับนะครับว่าเป็นพลเมืองเนี่ยก็ต้องมีหน้าที่เสียภาษีครับแล้วก็เขาเนี่ยทำผิดกฎหมายโดยไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็คิดว่าเออเดี๋ยวถ้าเรียบร้อยเมื่อไหร่จะไปเสียภาษี ซึ่งก็จริงๆแล้วมันก็พอเข้าใจได้นะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็อาจจะไม่รู้เรื่องภาษีหรือว่าไม่ได้เรียนรู้เรื่องภาษีมาตั้งแต่แรกก็อาจจะคิดว่ามันไม่ได้เยอะแยะอะไร หรือไม่ได้มีปัญหาแบบไหน แต่เห็นไหมครับว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยพอเรารู้ว่าเป็นหน้าที่แล้วเราทำให้ถูกต้องเนี่ยผลเสียของมันเนี่ยมันตามมา ดังนั้นสิ่งสำคัญอันดับแรกนะครับที่อยากฝากไว้เลยก็คือว่าถ้าเรามีรายได้ โดยเฉพาะรายได้จากการทำงานเนี่ยเรามีหน้าที่ต้องเสียภาษี และทุกคนที่ไลฟ์ขายของออนไลน์นะครับไม่ว่าจะรูปแบบไหนยังไง บอกไว้ตรงนี้เลยครับว่าเรามีหน้าที่ต้องทำความเข้าใจเรื่องของภาษีให้ถูกต้องด้วยครับ แต่ก่อนจะไปทำความเข้าใจเรื่องของภาษีให้ถูกต้องนะครับสิ่งหนึ่งที่เป็นประเด็นสำคัญในเรื่องนี้เลย และทำให้ถูกประเมินภาษีเนี่ยอาจจะต้องใช้คำว่ามากเกินกว่าที่ควรจะเป็นเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับคำตอบง่ายๆเลยก็คือว่าเรื่องทั้งหมดนี้นะครับตัวคุณแม่น้องแมงปอเองเนี่ยไม่ได้รู้รายได้ที่ชัดเจนครับแล้วก็ไม่ได้จดบัญชีรายรับรายจ่าย ดังนั้นในประเด็นนี้นะครับสิ่งที่เราต้องเริ่มต้นให้ถูกต้องนะครับก็คือการทำบัญชีรายรับรายจ่ายครับซึ่งบัญชีรายจ่ายที่ว่านี้เนี่ยไม่ได้ทำเพื่อเสียภาษีอย่างเดียวนะครับแต่ทำเพื่อให้เรารู้ด้วยครับว่าเรามี รายได้ทั้งหมดเท่าไหร่เรามีค่าใช้จ่ายทั้งหมดมากแค่ไหนและสุดท้ายเรามีกำไรเหลือเท่าไหร่กันแน่ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราต้องรู้เพื่อที่จะใช้ในการวางแผนจัดการรวมถึงเป็นข้อมูลในการทำธุรกิจต่อไปครับอย่าคิดว่าทำเพื่อเสียภาษีอย่างเดียวแต่คิดว่าทำเพื่อให้เรารู้ข้อเท็จจริงหรือว่าข้อมูลที่แท้จริงของธุรกิจและเอาข้อมูลตรงนี้เนี่ยมาเสียภาษีให้ถูกต้องครับซึ่งการเริ่มต้นเรื่องของรายได้เนี่ยเริ่มต้นง่ายๆเลยครับก็คือเปิดบัญชีธนาคารแยกออกจากบัญชีส่วนตัวครับและให้เงินทุกอย่างที่เข้าบัญชีนี้เนี่ยถือว่าเป็นรายได้ของเราครับขายของจากไหนก็ตามถ้าเงินโอนเข้าบัญชีนี้ถือว่าตัวเลขที่โอนเงินเข้าเนี่ยมันเป็นรายได้ของเรานี่คือการเริ่มต้นง่ายๆนะครับที่สามารถทำได้เพื่อให้เรารู้ข้อมูลรายได้ที่แท้จริงครับถามว่าทำไมต้องจำนะครับแล้วมันจำเป็นแค่ไหนนะครับถ้าเราไม่แยกบัญชีรายได้ให้ชัดนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นหลายครั้งหลายคราวที่เห็นก็คือสรรพากรมักจะตีตัวเลขเงินเข้าบัญชีทุกรายการเป็นรายได้ครับและถ้าเกิดเรามีเงินเข้าบ่อยๆเงินเข้าเรื่อยๆโดยที่เราแยกไม่ชัดเจนเลยว่าอันไหนมันเป็นรายได้อันไหนมันเป็นเงินโอนอันไหนเป็นเงินคนอื่นสุดท้ายเมื่อเราถูกตีความว่าเป็นรายได้ทั้งหมดก็แปลว่ามันก็เกิดปัญหาได้ครับเพราะถ้าเราไม่รู้ข้อมูลตัวเองและยื่นภาษีไม่ถูกต้องเจ้าหน้าที่สรรพากรมีอำนาจในการประเมินภาษีครับหลักเกณฑ์หลักการของเขาก็ใช้จากเงินที่เข้าบัญชีนั่นแหละครับดังนั้นฝากไว้จริงๆนะครับสำคัญมากๆเลยจัดการรายได้ให้ดีครับและที่สำคัญกว่านั้นทำเป็นบัญชีรายรับรายจ่ายเพิ่มขึ้นด้วยเพื่อที่จะได้รู้ว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นของเราเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นกับธุรกิจเราบ้างครับทีนี้ถ้าพูดเรื่องของการขายของออนไลน์นะครับในกรณีของบุคคลธรรมดาหรือคนทั่วไปอย่างเรานะครับที่ขายของเนี่ยมันจะมีภาษีที่เกี่ยวข้องอยู่สองตัวครับตัวแรกเรียกว่าภาษีเงินได้ครับถ้าเราเป็นบุคคลธรรมดาครับแน่นอนเราก็เสียสิ่งที่เรียกว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครับซึ่งตามกฎหมายหลักการของกฎหมายนะครับถ้ามีรายได้จากการขายของออนไลน์แบบนี้นะครับถ้ายอดขายทั้งปีนะครับรวมกันเกิน หกหมื่น บาทเนี่ยเราก็มีหน้าที่ต้องยื่นนำส่งแล้วก็เสียภาษีให้ถูกต้องแล้วล่ะครับและอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มครับหรือว่า แวต ครับ แวต เนี่ยนะครับก็เป็นตัวที่เกี่ยวข้องกับการขายของออนไลน์เช่นเดียวกันครับถ้ามีรายได้จากการขายของออนไลน์นะครับเกิน หนึ่งจุดแปด ล้านบาทและสินค้าที่เราขายเนี่ยมันไม่ได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มเราก็มีหน้าที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มให้ถูกต้องครับโดยการไปจดทะเบียน แวต ครับย้ำอีกทีนะครับถ้ามีรายได้เกินล้านแปดในปีไหนเมื่อไหร่นะครับแล้วตัวสินค้าที่เราขายเนี่ยครับไม่ได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มอันนี้บอกเลยครับเรามีหน้าที่ต้องไปจด แวต ให้ถูกต้องครับหลังจากจด แวต แล้วนะครับเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรามีหน้าที่ต้องบวก แวต อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับเข้าไปในราคาสินค้าที่เราขายครับเดิมสมมุติถ้าเกิดเราขายหนึ่งร้อยบาทเราก็มีหน้าที่ต้องบวกอีกเจ็ดบาทครับเป็นราคาหนึ่งร้อยเจ็ดอันนี้คือกรณีที่เราสามารถเพิ่มราคาได้ราคาตรงนี้ครับก็จะทำให้คนที่มาซื้อต้องจ่ายแพงขึ้นถูกไหมครับแต่ถ้าเมื่อกี้บอกว่าร้อยหนึ่งเนี่ยไม่สามารถบวกเพิ่มได้นั่นแปลว่าราคาหนึ่งร้อยบาทที่เราขายเนี่ยไม่ใช่หนึ่งร้อยเหมือนเดิมนะครับแต่เป็นหนึ่งร้อยที่มี แวต รวมอยู่และถ้าถอด แวต ออกมาเนี่ยเราก็จะพบว่ามันมี แวต อยู่หกบาทกว่าๆส่วนเราก็มีรายได้เหลือแค่เก้าสิบสามบาทกว่าๆนั่นเองครับอันนี้แปลว่าเราไม่สามารถเพิ่มราคาได้ครับดังนั้นเมื่อเพิ่มไม่ได้ส่วนหนึ่งของยอดขายจะถูกตัดออกไปเป็น แวต นั่นแปลว่าเรามียอดขายลดลงนั่นเองครับใครสนใจเรื่องนี้เพิ่มเติมนะครับพี่หนอมแนะนำนะครับให้ดูคลิปเรื่องของการขายของออนไลน์ต้องเสียภาษีอะไรบ้างนะครับรวมถึงเรื่องของการตั้งราคาขายในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มครับอันนี้ฝากไว้เพิ่มเติมด้วยครับผมจากประเด็นที่เล่ามานะครับจะเห็นว่า มันตรงกับเคสของคุณแม่น้องแมงปอตรงนี้นะครับเนื่องจากตัวคุณแม่เองนะครับไม่ได้มีการทำบัญชีรายจ่ายนะครับแล้วก็ไม่เคยยื่นภาษีเลยนะครับภาษีประจำปีไม่ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มให้ถูกต้องและข้อมูลตรงนี้ก็ไม่มีเนื่องจากตัวเองไม่ได้ทำบัญชีรายรับรายจ่ายใดๆครับอันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นครับแปลว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี้ยทำให้เรามีโอกาสต้องเสียภาษีเพิ่มขึ้นครับแม้ว่าเราจะรู้ว่าต้องเสียภาษีสองตัวนี้แต่ถ้าข้อมูลเราไม่มีหรือข้อมูลที่มีมันไม่ถูกต้องเราก็จะมีปัญหาได้เช่นเดียวกันครับทีนี้เรามาดูรายละเอียดกันต่อนะครับในเรื่องของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดากันบ้างครับโดยปกติต้องบอกแบบนี้นะครับว่าการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยจะคำนวณอยู่สองวิธีเปรียบเทียบกันครับแล้วใช้วิธีที่มากกว่าเนี่ยมาเป็นภาษีต้องเสียแต่ว่าโดยปกตินะครับเวลาคำนวณภาษีเนี่ยวิธีที่ได้มากกว่าเนี่ยจะมักจะเป็นวิธีที่เรียกว่าวิธีเงินได้สุทธิครับซึ่งจะเห็นว่าเงินได้สุทธิที่เอามาคูณกับอัตราภาษีตรงนี้นะครับมันมาจากรายได้หักด้วยค่าใช้จ่ายหักด้วยค่าลดหย่อนครับพอจะลิงก์กับเรื่องเมื่อกี้ได้ใช่ไหมครับถ้าเราไม่รู้รายได้เราไม่รู้ค่าใช้จ่ายนี่คือปัญหาแรกที่จะทำให้เราคำนวณภาษีได้อย่างไม่ถูกต้องและเป็นไปได้ว่าเราอาจจะต้องเสียภาษีมากขึ้นครับขยายความตรงนี้นิดนึงนะครับเมื่อกี้เรามีคำว่าค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับหลักการหักค่าใช้จ่ายเนี่ยมันไปสอดคล้องกับเรื่องนี้ด้วยครับถ้าเรามีการทำบัญชีเก็บเอกสารหลักฐานทำทุกอย่างให้ถูกต้องเนี่ยเราจะสามารถใช้ค่าใช้จ่ายจริงที่เกี่ยวข้องกับยอดขายของเราเนี่ยในการคำนวณเงินได้สุทธิเมื่อกี้ได้ครับซึ่งถ้าเกิดเราไม่ทำบัญชีแล้วก็ไม่มีหลักฐานใดๆเลยนะครับที่เป็นการจ่ายเนี่ยกฎหมายนะครับให้ช่องทางในการหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาเนี่ยในอัตรา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งอันเนี้ยมันมีไว้สำหรับคนที่ไม่ได้ทำบัญชีไม่ได้ทำหลักฐานแต่จะเห็นไหมครับว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นต้นทุนที่ต่ำมากเมื่อเทียบกับความเป็นจริงในการขายดังนั้นมันก็เป็นการที่บอกไกลๆว่าถ้าใครอยากหักค่าใช้จ่ายได้มากควรต้องทำบัญชีรับรายจ่ายและเก็บเอกสารหลักฐานให้ถูกต้องนั่นเองครับดังนั้นในเคสของคุณแม่น้องแมงปอนะครับถ้ามาวิเคราะห์กันดูก็จะเห็นว่าเมื่อไม่รู้ข้อมูลรายได้ของตัวที่แน่ชัดเนี่ยตัวเลขเงินเข้าบัญชีเนี่ยน่าจะถูกตีเป็นรายได้ครับส่วนการหักค่าใช้จ่ายเมื่อไม่ทำบัญชีไม่มีหลักฐานก็น่าจะได้หักค่าใช้จ่ายแบบเหมาคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นยังมีเรื่องของการลดหย่อนภาษีนะครับก็คือค่าลดหย่อนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับผู้มีเงินได้นั้นนะครับซึ่งตรงนี้ข้อมูลเราไม่รู้นะว่ามีอะไรบ้างแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะเห็นภาพรวมแล้วว่ารายได้ที่ได้มาคือเงินเข้าบัญชีส่วนหักค่าใช้จ่ายเนี่ยหักโดยอัตราเหมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแปลว่าเงินได้สุทธิที่เอามาเสียภาษีเนี่ยน่าจะต้องสูงมากๆเลยละครับและแน่นอนนะครับเมื่อเงินได้สุทธิเยอะนะครับก็แปลว่าต้องเสียภาษีเยอะนั่นเองครับเพราะยิ่งเงินได้สุทธิมันมากเท่าไหร่นะครับอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับตามเงินได้สุทธิที่มากขึ้นขยับขึ้นเหมือนเราเดินขึ้นบันไดเลยครับยิ่งมีเงินได้สุทธิมากครับก็แปลว่าเรายิ่งมีโอกาสจะต้องเสียภาษีมากขึ้นนั่นเองครับมาที่อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มครับอย่างที่บอกไปนะครับถ้ามีรายได้เกินล้านแปดแล้วขายสินค้าที่ไม่ได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นแปลว่าเรามีหน้าที่ต้องจดทะเบียนให้ถูกต้องนะครับทันทีที่รู้ตัวว่ามีรายได้เกินล้านแปดเราต้องจดแวตครับและตรงนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นสำคัญมากๆเลยนะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับรายได้เราเกินล้านแปดไปแล้วแล้วเรายังไม่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มให้ถูกต้องภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะคิดไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้ตัดยอดตามแต่ละปีนะครับสมมุติว่าปีนี้เกินล้านแปดนะครับนับตั้งแต่ปีที่เกินนะครับไปเรื่อยๆและคิด เจ็ด จ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องไปเรื่อยๆดังนั้นภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยอัตรา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็นตัวเลขที่สูงมากๆเลยละครับและสิ่งสำคัญนะครับที่ต้องรู้ไว้เลยครับตัวเลขภาษีที่เยอะมากเนี่ยมันไม่ได้มาจากแค่ภาษีที่ต้องเสียครับแต่มันยังมาจากโทษของการไม่เสียภาษีด้วยครับอย่างที่บอกไปเนาะว่าภาษีมันเป็นหน้าที่ต้องยื่นครับกฎหมายกำหนดไว้ให้ทำให้ยื่นให้เสียแต่ถ้าเกิดคุณทำไม่ถูกต้องตามกฎหมายมันก็มีบทลงโทษครับบทลงโทษหลักๆนะครับมีอยู่สามเรื่องครับเรื่องแรกคือเรื่องของการปรับนะครับเป็นค่าปรับอาญาที่ทำผิดกฎหมายนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการไม่ยื่นแบบหรือทำอะไรไม่ถูกต้องเนี่ยตัวเลขตรงนี้อาจจะไม่ได้เยอะมากครับเพราะว่ามันเป็นการปรับที่กำหนดขอบเขตความผิดไว้แล้วแต่ตัวที่มันน่ากลัวครับคือสองตัวข้างหลังครับตัวหนึ่งเรียกว่าเบี้ยปรับครับเบี้ยปรับที่ว่านี้นะครับจะคิดจากภาษีเราต้องเสียครับซึ่งเบี้ยปรับเนี่ยถ้ามองในมุมของภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับเบี้ยปรับสามารถเพิ่มได้สูงสุดเนี่ยไปจนถึงสองเท่าของจำนวนภาษีเลยครับสมมุติเราต้องเสียภาษีหนึ่งร้อยบาทครับภาษีหนึ่งร้อยยังต้องเสียอยู่แต่เบี้ยปรับจะคูณสองเข้าไปครับกลายเป็นสองร้อยบาทดังนั้นเสียภาษีหนึ่งร้อยไม่ว่าแต่เสียเบี้ยปรับเพิ่มอีกสองร้อยครับและตัวสุดท้ายครับก็คือเงินเพิ่มครับเงินเพิ่มถ้าเรียกภาษาง่ายๆก็คือดอกเบี้ยครับซึ่งดอกเบี้ยที่ว่านี้นะครับจะถูกคิดในอัตรา หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนครับคิดง่ายๆก็ปีละ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งคิดจากภาษีที่เราต้องเสียนั่นแหละครับแต่ต้องบอกว่าเงินเพิ่มหรือว่าดอกเบี้ยตัวนี้เนี่ยมันไปได้สูงสุดเนี่ยไม่เกินจำนวนภาษีเราต้องจ่ายครับดังนั้นถ้าเมื่อกี้ภาษีหนึ่งร้อยบาทเรามีโอกาสจะต้องเสียเงินเพิ่มนะครับหรือว่าดอกเบี้ยเนี่ยสูงสุดก็คือเท่ากับจำนวนภาษีก็คืออีกหนึ่งร้อยบาทนั่นเองครับถ้าบวกตัวเลขไวๆครับจะเห็นว่าอะไรครับจะเห็นว่าถ้าเราเสียภาษีไม่ถูกต้องเราต้องเสียภาษีหนึ่งร้อยบาทที่เราเสียขาดไปบวกด้วยเบี้ยปรับถ้าโดนเต็มที่อาจจะอีกสองร้อยรวมเป็นสามร้อยและถ้าโดนเงินเพิ่มไปสุดทางอีกหนึ่งร้อยก็กลายเป็นสี่ร้อยหรือที่คนเขาชอบเรียกว่าถ้าไม่เสียภาษีให้ถูกต้องโทษสูงสุดมันคือสี่เท่านั่นเองครับมาถึงตรงนี้หลายคนก็ยังสงสัยใช่ไหมครับว่าเอ้ยแล้วจริงๆเหรอมันต้องเสียภาษีเยอะถึงแปดหลักจริงๆหรือเปล่านะครับพี่หนอมลองเอาข้อมูลจากข่าวนะครับมาวิเคราะห์ต่อให้ฟังทำเป็นตัวอย่างให้ดูเลยครับข้อมูลจากข่าวนะครับเราได้ยินมาว่านะครับมีเงินเข้าบัญชีเนี่ยทั้งหมดคือแปดสิบล้านบาทครับแปดสิบล้านบาทที่ว่านี้นะครับเข้ามาต่อเนื่องคือห้าปีพี่หนอมเลยใช้วิธีการง่ายๆครับคิดแบบไวๆเลยคือแปดสิบล้านบาทเนี่ยสมมุติว่ามันไม่ใช่ยอดรายได้ทั้งหมดแล้วกันแล้วก็ตัดยอดที่แบบอาจจะไม่ถึงเกณฑ์เสียภาษีหรือช่วงปีแรกๆที่รายได้น้อยๆออกไปแล้วกันนะครับตีเป็นตัวเลขกลมๆว่าสมมุติว่าที่ห้าปีที่ผ่านมานะครับมียอดขายอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้าล้านบาทแล้วกันครับคิดง่ายๆเจ็ดสิบห้าล้านบาทนะครับแบ่งเป็นห้าปีเอาเท่าๆกันเลยเนาะก็ตกอยู่ที่ปีละสิบห้าล้านบาทนี่คือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาย้อนหลังครับโดนห้าปีย้อนหลังโดยถือว่ามีเงินได้หรือว่ารายได้ปีละสิบห้าล้านบาทอันต่อมาคือเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มครับสมมุติว่าส่วนที่เกินมาแล้วต้องจดแวตเนี่ยเท่ากับจำนวนเงินได้เมื่อกี้เลยละกันเพื่อความง่ายก็คือเจ็ดสิบห้าล้านบาทครับดังนั้นมันจะมีอยู่สองประเด็นเนาะภาษีที่เกี่ยวข้องคือภาษีเงินได้คิดห้าปีมีรายได้ปีละสิบห้าล้านกับภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากยอดเจ็ดสิบห้าล้านต้องเสียเท่าไหร่แบบไหนเรามาดูกันต่อทีละตัวเลยครับลองคำนวณแบบง่ายๆนะครับสมมุติว่ายอดขายคือสิบห้าล้านถูกไหมครับหักค่าใช้จ่ายที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือเก้าล้านบาทครับสิบห้าลบเก้าเนี่ยเหลือที่หกล้านครับเราไม่รู้ข้อมูลค่าลดหย่อนของคุณแม่น้องแมงปอเนอะแต่พี่หนอมลองตีตัวเลขแบบสุดๆเลยคือลดหย่อนเต็มที่ไปเลยหนึ่งล้านซึ่งจริงๆอาจจะเป็นไปไม่ได้เลยนะแต่ว่าตีให้มันเป็นตัวเลขกลมๆนะครับเพื่อความง่ายแล้วลองมาประเมินภาษีกันดูครับสมมุติว่าเราประเมินค่าลดหย่อนสูงสุดเลยครับคือหนึ่งล้านบาทให้มันตัวเลขกลมๆง่ายๆเนี่ยเงินได้สุทธิก็จะอยู่ที่ห้าล้านบาทถูกไหมครับอยู่ในอัตราสูงสุดนะครับคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อบวกรวมทุกขั้นที่ต้องเสียภาษีแล้วเนี่ยออกมาเป็นจำนวนภาษีต่อปีนะครับที่ต้องเสียก็คือ หนึ่งล้านสองแสนหก หมื่นห้าพัน บาทครับทีนี้มาต่อกันที่ภาษีมูลค่าเพิ่มกันบ้างครับภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยคิดง่ายๆเลยก็คือเอาเจ็ดสิบห้าล้านคูณด้วย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับคูณออกมานะครับได้จำนวนเท่ากับ ห้าล้านสองแสนห้าหมื่น บาทครับจากข้อมูลเมื่อกี้นะครับคิดแบบไวๆแบบถัวเฉลี่ยง่ายๆนะครับภาษีเงินได้ครับตกอยู่ที่ประมาณล้านสองกว่าๆใช่ไหมครับคูณไปห้าปีครับได้ตัวเลขออกมากลมๆก็ประมาณหกล้านสามครับส่วนภาษีมูลค่าเพิ่มครับเมื่อกี้ห้าล้านสองถูกไหมฮะหกล้านสามบวกกับห้าล้านสองบวกแบบไวๆเลยครับได้ สิบเอ็ดจุดห้า ล้านครับใกล้เคียงกับ สิบสอง ล้านเลยแต่เห็นอะไรไหมครับตัวเลข สิบเอ็ดจุดห้า ล้านเนี่ยเรายังไม่ได้พูดถึงค่าปรับเบี้ยปรับแล้วก็เงินเพิ่มเลยแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเลขทั้งหมดนะครับที่เล่ามานะครับเอาจริงๆมันคงจะต่ำกว่านี้และคงต้องมีเรื่องของเบี้ยปรับหรือเงินเพิ่มต่างๆด้วยนะครับซึ่งก็คงต้องไปดูตัวเลขที่แท้จริงแหละแล้วสรรพากรก็คงไม่เอามาเปิดเผยหรอกแต่ยังไงก็ตามนะครับแนวทางต่างๆในการผ่อนปลนเนี่ยมันมีนะครับไม่ได้ไม่มีเพียงแต่ว่าจะบอกว่าไม่เคยรู้ไม่เคยทำผิดแล้วไม่เสียภาษีอันเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้ครับเขาก็ต้องมีหน้าที่เก็บหน้าที่จัดการของเขาครับดังนั้นตรงนี้มองในสองมุมเนาะถ้าเราเป็นคนที่มีรายได้นะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือทำความเข้าใจเรื่องพวกนี้ครับแล้วก็เสียภาษีให้ถูกต้องครับจากทั้งหมดที่พูดมานะครับสิ่งหนึ่งที่เป็นประเด็นแล้วก็เป็นปัญหามากๆเลยนะครับถ้าเราย้อนกลับไปนะครับเรื่องที่เป็นปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นจากเรื่องเรื่องเดียวครับก็คือคุณแม่น้องแมงปอเนี่ยไม่มีข้อมูลรายได้ของตัวเองแล้วก็ไม่ได้เก็บข้อมูลรายจ่ายรวมถึงไม่ได้ทำบัญชีถ้ามีข้อมูลพวกนี้เนี่ยเชื่อเลยครับว่าจะเสียภาษีน้อยกว่านี้ครับเมื่อเราไม่มีข้อมูลนะครับเต็มที่มันก็ต้องไปหักเหมาตามที่กฎหมายว่ามานะครับแล้วก็ตีประเมินเงินได้เนี่ยก็ต้องหาตัวเลขหรือสมมติฐานมาในการประเมินเนาะถ้าเราตอบไม่ได้ตัวเลขเงินเข้าบัญชีก็อาจจะเป็นตัวทางเลือกหนึ่งที่สรรพากรใช้ประเมินซึ่งจากเคสนี้ต้องเน้นย้ำอีกทีว่าสรรพากรไม่ได้ประเมินจากแปดสิบล้านบาทแน่ๆครับน่าจะประเมินต่ำกว่านั้นมากเลยเพราะถ้าเกิดเมื่อกี้ประเมินเจ็ดสิบห้าล้านเราจะเห็นใช่ไหมครับว่าคำนวณภาษีออกมาเนี่ยก็เกือบเท่ากับเงินที่ต้องเสียแล้วซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เนาะมันต้องมีทั้งเบี้ยปรับแล้วก็เงินเพิ่มอีกดังนั้นตัวเลขจริงรายได้จริงน่าจะต่ำกว่านี้แต่ไม่ใช่แปลว่ามันเป็นเรื่องน่ายินดีหรือไม่ยินดีนะครับสิ่งสำคัญก็คือว่ามันทำให้เราเรียนรู้และทำความเข้าใจได้ว่าเรื่องของภาษีเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆที่คนขายของออนไลน์นะครับต้องศึกษาและทำความเข้าใจครับไม่ได้ศึกษาเพื่อแค่เสียภาษีถูกต้องครับแต่ศึกษาเพื่อป้องกันไม่ให้เราต้องโดนภาษีย้อนหลังเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามโดนภาษีย้อนหลังและโดนโทษของภาษีมาแบบนี้เนี่ยยอดขายที่มีสิ่งที่ทำได้หายไปเกือบหมดเลยครับสุดท้ายสิ่งที่เราสร้างมาไม่เหลืออะไรเลยหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นบทเรียนสำคัญนะครับที่ทำทุกคนหันมาสนใจเรื่องของภาษีเรื่องของการจัดการภาษีแล้วก็วางแผนภาษีอย่างถูกต้องครับพรี่หนอมขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคุณแม่น้องแมงปอแล้วก็ทุกคนที่กำลังศึกษาเรื่องภาษีอยู่นะครับถ้ามีคำถามหรือว่าอะไรที่อยากรู้แล้วคิดว่าพรี่หนอมช่วยได้ก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยครับและทั้งหมดนี้ครับก็คือภาษีออนไลน์ตอบคำถามและใช้กิจการภาษีเจอกันเป็นประจำแบบนี้นะครับทุกวันอาทิตย์สองทุ่มทาง ไลน์ แอท TAXBugnoms อย่าลืมกดติดตามพรี่หนอมและเพิ่มพรี่หนอมเป็นเพื่อนใน ไลน์ ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ